มาครับ คลิปนี้พามาหาเก็บเห็ดเด้อครับพี่น้องครับ หาไปด้วยกันเลยนะครับ เป็นคลิปยาวเลยครับพี่น้องครับ มามามา เดี๋ยวจะพาไปหาเก็บเห็ดนะครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับพี่น้องครับ หาไปด้วยกันเลย เป็นคลิปยาวนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อครับ คือเรามาหาเก็บเห็ดนะครับ เรามาหาเราไม่ได้มาเอาเด้อครับ กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่มันไม่ได้ง่ายเด้อครับ ดูสิหาแต่ละที มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ เรานั่งดูคลิปแต่เหมือนว่ามันง่ายนะครับ ว่าเยอะนะครับ มาคลิปนี้มา ให้ชมกันแบบจะๆเลยนะครับ กว่าจะได้แต่ละดอก กว่าจะหาแต่ละดอกได้ มันต้องใช้เวลาแค่ไหนนะครับ มาหากันไปเลยครับ จะพาหากันไปยาวๆนะครับ เห็นไหมหอยเขาเขี่ยครับ เขี่ยหาเก็บเห็ด หาเห็ดนะครับ เห็ดดอกไม่ใหญ่ กว่าจะได้แต่ละดอกแต่ละคลิปมันก็ต้องใช้เวลานะครับพี่น้องครับ คลิปนี้จะมีไม่มีก็หาไปด้วยกันนะครับ จะพาหานะครับวันนี้ หลายๆคนบอกโอ้ยทำไมมันเยอะจังโน่นนี่นั่นนะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกครับ กว่าจะได้แต่ละคลิป คือกว่าที่เราหาจะเจอนะครับ กว่าจะหาเจอนะครับ มันต้องใช้เวลานะ เดินหาประมาณนี้แหละครับ เดินหาไปเรื่อยๆ กว่าจะเจอแต่ละดอก ต้องใช้เวลานะครับ มันต้องใช้ความอดทนนะครับพี่น้องครับ ในขนาดเดินมาแค่นี้ก็ยังไม่มีแล้ว มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ และแต่บางป่านะครับ บางป่ามันก็เยอะเนาะเห็ดเนาะ อันนี้คนเยอะกว่าเห็ดนะครับ ป่านี้ แถวบ้านเรา คนเยอะกว่าเห็ด นี่เห็ดอันนี้ก็กินได้นะครับ นี่นี่ เห็ดเหลืองนะครับ กินได้นะ แถวบ้านเลย แถวบ้านเรียกเห็ดซอมบักอึ เห็ดขาเห็ดเท่า เห็ดที่เขาไม่เอาหรอกครับเนี่ย เห็ดที่เขาไม่เอาเท่าแล้ว เก็บไว้ทำเชื้อต่อไปนะครับ กว่าจะได้แต่ละดอกมันไม่ได้ง่ายนะครับ นี่นี่เจอแล้วครับนี่ เห็ดเจอแล้วจะเป็นเห็ดขานะ อันนี้จะเป็นเห็ดขานะครับพี่น้องครับ นี่ หมานี่ เห็ดขา เห็ดขาแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ไม่ชอบแข็ง นี่ ตัวนี้จะแข็งนะครับ เห็ดขาหลายๆคนก็ไม่กินเนาะ แต่ของเราก็เก็บไปนะครับ เก็บไปแกงเหมือนเดิม หาประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ กว่าจะได้แต่ละดอกต้องใช้เวลา กับคลิปที่ ก็ถ่ายลงไปเลยนะคลิปเห็ดเลยนะ เขาต้องใช้เวลาแค่ไหนนะครับ กว่าจะได้ โอ้ยกบโตนแล้วเนาะ กบโดดแล้วครับพี่น้องครับ กบเยอะเด้สระนี่ สระริมทาง ป่าเห็ดเล็กๆนะครับ มันก็หลายคนเข้าเนาะ คนหนึ่งเข้าคนหนึ่งออกคนหนึ่งเข้าคนหนึ่งออกอยู่ทั้งวันนะครับพี่น้องครับ แล้วแต่คนได้คนไม่ได้ก็ว่ากันไปเนาะ นี่แต่ละป่า ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไปหาเดินชมคลิปยาวๆไปเลยครับ พาหาเก็บเห็ดยาวๆเลย ได้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันเด้อครับพี่น้องครับ เรามาหาเราไม่ได้มาเอาเนาะ ก็พาพี่น้อง หากันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ดอกเล็ก ดอกเล็กน้อยเขาเขี่ยนะครับ เขาเขี่ยหา เห็ดกว่าจะเกิดได้เนาะมันต้อง ใช้เวลานะครับ แล้วแต่ดวงด้วยนะครับ เข้าแต่ละป่าก็แล้วแต่ดวง จะเจอไม่เจอ แล้วแต่ดวงแต่ละคน ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ พามาเข้าป่าใหม่ลองดูครับพี่น้องครับ ว่าป่านี้จะมีเห็ดไหม พามาดูป่าใหม่สิ ว่าจะได้ไหม ว่าจะมีเห็ดไหมนะครับ ไปหาไปด้วยกันเลยครับ มันไม่ได้ง่ายเด้อครับ แต่ละคลิป ที่เราจะถ่ายให้ชมนะครับ เขาก็หาแบบนี้แหละครับ หาเห็ดแล้วเขาค่อยถ่ายนะครับ ค่อยถ่ายลงให้พี่น้องได้รับชมนะครับ แต่ของเราจะพาให้ชมเลยนะ ยาวๆเลยนะครับ กว่าจะเห็นเห็ดแต่ละดอก ใช้เวลาแค่ไหนนะครับ ป่ารกนะครับทางนี้ ป่ารกต้องระวังนะครับ ระวังพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอด้วยครับพี่น้องครับ ให้ระวังนะครับ ดูเท้าด้วยนะครับ ใครที่เข้าป่าเนาะ ดูเท้าให้ระวังเท้าระวัง ก่อนที่เราจะเก็บเห็ดนะครับ งูมันชอบซุนในใบตองเนาะ ชอบหลบในใบตอง อันนี้ก็เห็ดกินได้นะครับพี่น้องครับนี่อึ๊บ เห็ดหาด เห็ดหาดนะครับพี่น้องครับ กินได้ หากันต่อครับ มีไม่มีก็ หากันไปยาวๆนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันไปด้วยเด้อครับพี่น้องครับ ได้ไม่ได้ก็ อย่าว่ากันเด้อครับ มาหานะครับไม่ได้มาเอาเนาะ นี่แหละขึ้นคำว่ามาหานะครับพี่น้อง เรามาหาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ กว่าจะเจอ กว่าจะได้ แต่ละดอก ต้องใช้เวลานะครับ ป่ามันออกไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันหลายคนเข้าแล้ว คนหนึ่งเข้าคนหนึ่งออก ก็จะไม่มีนะครับ เอากันหมดแล้ว เหลือแต่เห็ดที่เขาไม่เอานะครับ พวกเห็ดขาเห็ดอะไรประมาณนี้ กว่าจะได้แต่ละดอก ใช้เวลานะครับ ไป นี่ไม่มีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยหามาให้ชมใหม่ด้วยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราดูว่าจะไปป่าไหนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อครับพี่น้องครับ ไปแต่ละทีก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคลิปทุกครั้งนะครับ มันก็มีได้มีไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีโฆษณาก็ชมโฆษณาให้ด้วยเด้อครับพี่น้องครับ โฆษณาคือกำลังแรงใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อครับพี่น้องครับ กว่าจะได้เห็ดแต่ละดอก ใช้เวลานานมาก ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ไว้แค่นี้เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะพาหากันยาวๆอีกรอบนึงนะครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ป่าป่าใหญ่อยู่ จะไม่ค่อยมีเห็ดนะครับพี่น้องครับ มีแต่เห็ดกินไม่ได้นะครับ เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อเห็ดเมา หมดแล้ว ไม่มีแล้ว ทางนั้นก็ไปมาแล้วนะครับพี่น้องครับ ไม่มี เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพาเดินชมอีกนะครับ ครั้งหน้าจะพาน้องแววเดินหาเก็บเห็ดนะครับ ไปไปเดี๋ยวหาน้องแววก่อน น้องแววพาเก็บเห็ดนะครับพี่น้องครับ ไหนน้องแววอยู่ไหน ให้น้องแววพาเก็บเห็ดนะ อ่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับ